ไส้เดือนครับ
อันเนี้ยนักตกปลาส่วนมากก็น่าจะรู้อยู่แล้ว
เตรียมไว้ให้ผมเลยนะ
เอาคนแพ้เอาเอาเท่านี้ไป
ห่างกันปลายนิ้วเองนะ
โอ้โห
โชคดีโชคดีพี่ เอาเลย
สวัสดีครับและแล้วนะครับตอนนี้เราก็ถึงกาญจนบุรีแล้วนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ปั๊มปตทสุดท้ายนะครับก่อนที่จะขึ้นขึ้นเขื่อนนะครับ เราก็จะเป็นจุดรวมตัวกันนะครับที่เราจะรวมเพื่อนๆมาด้วยกันนะครับณที่ปั๊มนี้นะครับปตทนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะขึ้นเขื่อนนะครับเพื่อที่จะไปตกปลากันทริปแรกทริปเช้านะครับ ก็ รอดูครับไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะครับไปเดี๋ยวติดตามชมครับ เออผมที่ที่มาที่จองสามแพครับ ผมสอบถามนิดนึงก็คือผมเข้าบ่ายโมงใช่ไหมครับแต่ที่แพมีแบบทำกับข้าวอะไรแบบกินไหมครับ แล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปก่อนเงี้ยแล้วเราไปนั่งกินข้าวที่แพกลางของของแพได้ไหม เนี่ยผมอยู่จอดรถอยู่ตรง ตรงที่เขาจอดรถกันอะ อ๋อโอเค เอ่อเดี๋ยวถ้าสมมติพร้อมเมื่อไหร่ก็มารับผมได้แต่ ผมหิวข้าวอะ ก็คือเอางี้ผมสั่งข้าวเลยได้ปะ มีอะไรบ้างครับ งั้นเอางี้ผมสั่งไปอันไหนมีไม่มีก็ค่อยว่ากันนะผมสั่งเลยนะ เอา เอาปลานิลทอดไหมมีปลานิลใหญ่ๆไหมครับ มีปลาอะไรนะครับปลาทับทิมใหญ่ไหมครับ ใหญ่นี่คือสิบโล ปั่นปั่นปั่น แกงแกง ปลาทับทิมสองตัวทอดแล้วก็กดคางลวกจิ้มสองแล้วก็กดคางผัดฉ่าสองเอ่อแล้วก็ต้มยำป่ะพี่
ฮะ
ต้มยำปลาอะไรดี
มีปลาอะไร
มีปลาอะไรบ้างครับปลาคังใช่ไหมครับ
อ่าปลาคัง
ปลาคังนี่คือเป็นๆเลยป่ะครับแบบว่ายน้ำอยู่ในต้มยำอย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อไม่ใช่อ๋อ
กูว่าเขาไม่มารับไปไปแดกแล้ว
เขาบอกมึงเตรียมเรือคว่ำไว้ได้เลย เอาต้มยำปลาคังสองครับ มีอะไรเด็ดๆอีกบ้างครับ ยำผักกูด เอายำผักกูดสองครับ ทักสักสิบหัวคนนี้กับข้าวแค่นี้เป็นยังพอยังครับ ใช่ครับ เอาข้าวสี่โถได้ครับ ก็ฝนหยุดตกปุ๊บมารับผมได้เลยใช่ไหมครับ โอเคครับ รีบเลยนะครับ ตอนนี้ท้องกำลังไหม้ครับ <laughs> โอเค โอเคครับผม ตามนั้น เขาบอกรำคาญ ปั่นกูซับพังหมด ได้กินของอร่อยแล้ว เอาชิบหายแล้วถ่ายตอนปั่นไว้ด้วยปะเนี่ย ถูกกูล้ม
โอ้คันวินเทจเอามาทำไมแล้ว
อันนี้เด็ด เก็บไว้ไหนวะ
อันนี้เหยื่อเรานะครับ ที่เราจะมาใช้ตกปลาตอนกลางคืนนะครับ
เอาแล้วชิบหายทุนหาย
ไส้เดือนครับ ไส้เดือนนะครับ ก็ไส้เดือนมันก็จะคาวๆหน่อยนะครับ
ข่าวตึ๊บ
กลิ่นมันจะคาวนะครับ มันก็จะเรียกปลาล่าเหยื่อได้ดีนะครับ นี่ก็จะเป็นเหยื่อตอนกลางคืนของเรา
มีค่าแล้วคงจะเหลือดอกเดียว
ส่วนกลางวันเราก็จะเป็นเหยื่อพวก
เนี่ยไงร้านฟิชชิ่งโกขายเนี่ย
ขนมปังลำอะไรพวกนี้ครับ ก็ตก
ใส่ได้ห้าคันห้าคันนะ
ปลาหน้าดินทั่วๆไปนะครับ
ห้าคันหกคัน
วันนี้เราก็จะมาเล่นงานแบบว่า
ใส่ได้เยอะอยู่
แต่ถ้าคันนั้นล้วนๆก็ประมาณห้าคันกำลังดี
หลายงาน กลางคืน หน้าดินเหยื่อปลอมนะครับ
สิบฟุตเนี่ยเขาก็ใส่สิบฟุตกันมาเลย
ใช้หลาย ๆงานนะครับ
ไม่แล้วที่สำคัญคือมันใส่แล้วมัน
อ่าโอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ เขาแหลมก็เดี๋ยวจะเริ่มตกกันแล้ว วันนี้ก็หน้าดินก่อนครับ พรุ่งนี้เราค่อยตีปลอม แต่เนี่ยเอาวันนี้เอาหน้าดินให้ได้ก่อน ก็เดี๋ยวรอติดตามชมผลงานครับผม
อันเนี้ยนักตกปลาส่วนมากก็น่าจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ผมบอกคนมือใหม่แล้วกันเนาะ สปินก็ง่ายๆตั้งนี่ ตั้งตั้งให้ตัว roller เนี่ยอยู่ตรงนิ้วครับ เกี่ยวเปิด แล้วก็หวดเลย
ปลาแดกปลาแดกปลาแดกเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมองนี้เดี๋ยวทาง งั้นเรายกขึ้นแทน
ไม่ช่วยไปนี่ดิ
ครับ นี่
โอ้ทันใส่เกียนครับใส่ไก่ ฮัลโหลครับแพ้สิบสองกินอีกแล้วครับเมื่อยปากแล้วครับตอนนี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ใช่ครับ
ไอหาพวกนั้นปิดใบ รำคาญ
ตะเบียร์ไม่กระปิดเบรกแน่นยังอ่ะ
มาครับ gripper ครับ gripper กูปิดไปไหนแล้วครับ
เตอร์ครับ
โอ้โหลูกมือครับลูกมือลูกพี่ทันครับตอนนี้
ผมเบลเลอร์เลย
มามาเดี๋ยวดึงสายเองครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ เข้าต่ออย่างเดียวเลย ไม่ก็แถขึ้นมาเลยก็ได้ทัน
นึงนะมันยังไม่ไหน
เออแถขึ้นมาเลยจบ ปึ๊บ เอาลูกพี่ทันครับ โอ้ยตัวนี้ยังใหญ่
ตามมาติดติดครับ
โอ้ปลดปลดกระชังอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
เฮ้ยมาแล้ว
ยังใหญ่อะ
ขึ้นมา
โอ้โห
โอ้โชคดีโชคดีพี่ ออกมาเลยพี่รอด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 ใต้
รักทุเรศเหลือเกินกู กูได้ตัวหนึ่งละ ถือว่าได้แล้วกันนะ
เดี๋ยวโป่งเราตายอยู่นี่ เดี๋ยวโป่งพ่อมา
เดี๋ยว
ตะเพียน
จะเพียงเหมือนเดิม
เหมือนมัน
ขอ gripper หน่อย
ตรงนั้นมันเป็น
เอา gripper
พี่หยิบครีมมาด้วย
ตามขาดเอง
อืม
เราต้องวัดให้มันแบบว่า ชนะไม่ต้องกิน แพ้สองคนหลังกิน
กิน เอาไปอย่างนั้น
เอาเอา
สุดนู่นเหรอ
เอาขึ้นนะ ขึ้นโบกพอ
ขึ้นบกไหน
ได้ เอาตรงไม้นี่ก็ได้ต่อไม้ ต่อไม้หัก
เนี่ยต่อไม้ข้างหน้าเนี่ยแค่นี้พอแล้วเนี่ย
เนี่ยต่อไม้ขาดเนี่ย
มันเฉียงอ่ะ
เนี่ยต่อไม้เนี่ย ไปใกล้เนี่ยใครถึงก่อนนะ
งั้นมาเริ่มตรงนี้ด้วยกันเลย
มาเดี๋ยวมา
เนี่ยตรงเนี้ย
ต้องยืนต้องยืน
เตรียมไว้ให้ผมเลยนะ โอเคถอดชูชีพไปด้วย
โอ้โหพุ่มใหญ่ปึ๊กเลย อ้าว โอ้โห
ไป
มาเริ่มตรงนี้
ต้องเอาแบบเอาเปรียบสักนิด
เอามาเริ่มตรงนี้มาเริ่มตรงนี้
เอาเปรียบแบบหน้าเนียนๆด้วยนะ
โอ้ไม่มีที่ยืนให้กูด้วย
รอนู่นหน่อยตอใหญ่นั่นน่ะ
ไม่มีที่ยืนเลยด้วย
นับเลย
เอาหนึ่ง
เดี๋ยวดิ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 
หนึ่งไปเลย
เขาเพิ่งนับหนึ่งเลยเนี่ย
หนึ่งสองสามไป โอ้ยลงไปเกือบโดนตอ เฮ้ยผิดทางเลย
มันไอ้นั่นน่าจะได้เปรียบอะไอ้
โอ้เพื่อนเพื่อน ไอ้แบ็คมันไปแข่งว่ายน้ำอยู่ น้ำไปเยอะ ทำอะไรไอ้ทัน
แล้วบอกว่ายน้ำเก่งไอ้เป็ด มึงนี่เอาเก่งมากกว่ากูว่า
ไม่แล้วว่าไม่แล้วว่าไม่แล้วว่า
เรื่องของมึง ครั้งหน้าผมจะพาไปรับ
เฮ้ยพี่มันไม่ไหวแล้วนะช่วยหน่อยเบียร์ช่วยหน่อย
เมื่อย เมื่อยพุงไงบทลงโทษ ก็แข่งกันสาม โดนสองกินหนมโกสองคน
ครับ
คนละครึ่งอัน
Okay.
ห้ามกินน้ำด้วยนะเว้ยคนละครึ่งอันห้ามกินน้ำ หาอะไรแข่งกันได้เยี่ยมท้ากันเองชัด
เท้าไว้นะผิดคนแล้ว สูบบุหรี่ไหมเป็นไหม ไม่แล้วไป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 เลย มันโดนครับมันโดน
ตายดิโดนจะตาย
ไหนนมโกอยู่ไหนอ่ะ
วางอยู่บนถังสีฟ้าครับ
ทำเสี้ยนเหมือนเรียนมาทำเสี้ยนทำเสี้ยนทำเสี้ยนเหมือนเรียนมา
ครับ มา
มา มายอมรับซะดี
แล้วไม่ได้กินเทเลนิดนะ
หาเรื่องอยากกินเนี่ย
ๆนี่หิวตั้งแต่เช้าเลย
อยากกินก็ไม่บอกไอ้ห่า
จะให้กินดีๆ
ไม่ต้องให้มันเหนื่อยกินเลย
ต้องจับเวลาไหมครับ เวลากิน
ไม่ต้องจับแต่เอาให้หมด
คนละอันนะ
แล้วคนท้าต้องได้มากกว่าเปล่า
เออคนท้าอย่างนี้ เนี่ยคนท้านี้
เอาคนแพ้เอาเอาเท่านี้ไป
ห่างกันปลายนิ้วเองนะ
เฮ้ย เฮ้ยคือแพ้
นิดนึงก็แพ้ จะมากจะน้อยก็แพ้
เฮ้ยเอาแบบกินเป็นก้อนนะไม่ได้กินแบบจิบๆนะ อืมกินทีละก้อนอะมันอร่อยนะ น่ะกินทีละแท่งกันนะอร่อย ไม่ผมกินแล้ว
คิดภาพไม่ออก
คิดว่า
เอาไปฟรีไปไปฟรีไป เอาไปฟรีเอาโค้กไปขวดนึง
น่าน่า กินเลยอย่ากัดทีละนิดดิ
เด็ดเลยไหม ไม่เอา
ทานโชว์หน่อย
กินกินโชว์กล้องหน่อย
เฮ้ยหมดหมดดิหมดแท่งอ่ะโชว์กล้องอ่ะโชว์กล้องทั้งที
โอ้
เดือยเบียร์ กูไปไม่ได้แล้ว
เนี่ยคำเดียวช็อตเลย
นี่เป็นอิทธิ
แห้งแก็บแห้งแก็บแห้งแก็บ
คำเดียวช็อต
แห้งแก็บ
อ่าตอนนี้เราก็จบทริปแล้วครับทริปเขื่อนเขาแหลมบุคคลพวกนี้ก็คือไม่ได้ป่าก็มีบทลงโทษนิดหน่อย อันนี้หนมโกครับ ต้องสายสายคอแห้ง
สองคนหนึ่งอัน
เดี๋ยวน้องกินก่อนนะครับ
มาเร็วป้อนป้อนคำแรกก่อนป้อนคำแรกก่อน
เห็นผล
ป้อนคำแรกก่อนเลย
ทำไมต้องป้อนทำไมต้องป้อนทำไมต้องป้อน
โอ้โหน้องรักไงน้องรักไงน้องรักไงอ่า อ่าอ่ากว้าง กว้างกว้างเลยดีกว้างกว้างอีกกว้างเออเออเออ
เข้าไปถึงคอ
โอ้โห
เร็วน้องรักอีกคนนึงเร็ว
เขียวด้วยเขียวโชว์เขียวโชว์
ไม่ยอมเยี่ยมกันเลยอ่ะผมได้เยอะไปเลยอ่ะ
ยัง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 
ยังยัง
ยังเหลือ ยังเหลืออีกสองคนยังเหลืออีกสองคนที่แห้วนะครับยังยังเหลืออีกสองคนก็คือตากล้องนะครับ
แป๊บนึงนะครับ
เราต้องถ่ายกันเอง
เฮ้ยใช่ใช่ตะกล้องด้วยนับหมด
ยังเหลือตากล้องนะครับ
มาด้วยกันคือนับหมด
แป๊บนึงนะครับ
ถ่ายกันเองเลยนะครับ
เดี๋ยวป้องครับแป๊บนึงนะครับ
อ้าวป้อนเข้าปากไป
เร็วคำเดียวนะ
ป้อนไป
คำเดียวนะ
ก็ไม่ได้ปลานะครับ
ตากล้องไม่ได้ปลาไม่ว่าครับ หัวหน้าแก๊งก็ไม่ได้ปลาครับ
โอ้ โห อืม
อ่ะและแล้วทริปนี้นะครับก็จบไปด้วยดีนะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับ เรามาฝากร้านนะครับ ฟิชชิ่งโก รังสิตนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม แปด แปด ห้า สี่ สอง ศูนย์นะครับ ฟิชชิ่งโก สระบุรีนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หก หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์นะครับ และฟิชชิ่งโกเมืองทองนะครับเบอร์ ศูนย์ สอง เก้า แปด สอง เก้า แปด สาม เก้านะครับ และอีกร้านหนึ่งลืมไม่ได้เลยนะครับนี่ร้านหมูปลาร้าใส่ซิ่งนะครับลุงวุฒินะครับอ่า ไปจบเราก็ รอติดตาม episode ต่อไปนะครับโดยช่อง Fishing Go Channel นะครับกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ติดตามผลงานเราผลงานต่อไปนะครับ ติดตามครับ เยี่ยม